วันนี้มาพาเพื่อนๆมาชมงานวันเด็กของหาดป่าตองที่ภูเก็ตค่ะทุกคน เรามาดูที่เขาจอดรถกันนะคะ ก็จะจอดอยู่บริเวณสนามฟุตบอลที่ติดกับตรงสำนักสงฆ์แหลมเพชรนะคะ นี่ค่ะก็ที่จอดรถก็คือเยอะมากนะคะ ก็เป็นที่ใกล้ๆกันนี่เองนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินข้ามถนนไปฝั่งหน้าหาดกันนะคะ เพราะว่าเขาจัดงานอยู่บริเวณนั้นค่ะดูสิคะว่าคนจะมาเยอะไหมนะคะ นี่เลยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ก็คนประมาณนี้เลยค่ะทุกคน มาช่วงนี้คนก็แน่นแล้วนะคะ ทุกคนมาประมาณเกือบเก้าโมงครึ่งค่ะ ราวๆนี้นะคะ ก็มีคนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็บริเวณงานนี้มีของกินเยอะมาก เขามาแจกให้กับเด็กๆนะคะ ที่มางานนี้กันนะคะ ก็สเปเชียลนะคะ พิเศษสำหรับเด็กๆที่มาเที่ยวงานนี้นะคะ และที่นี่ก็ได้มาทานข้าวไข่เจียวนะคะ ก็ยืนต่อคิวกับเขาสักแป๊บหนึ่งก็ได้ข้าวไข่เจียวมาทานหนึ่งถ้วยถ้วนนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันค่ะทุกคน และบรรยากาศในการกินข้าวไข่เจียววันนี้ก็ดูบรรยากาศดีมากนะคะ เพราะว่ากินท่ามกลาง ท้องฟ้าที่สดใสนะคะ ก็อยู่ริมหาดกันเลยทีเดียวนะคะ ยืนกินกันให้อิ่มอร่อยกันไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็รอบๆงานนะคะ เขาก็จะมีจัดบูธให้เด็กๆนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากๆ แล้วก็มีหน่วยงาน มีโรงแรมที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ในหาดป่าตองนี่แหละค่ะหาดป่าตองหาดกะหลิมนะคะ ก็มาร่วมกันอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เด็กๆดูมีความสุขมากๆนะคะ มีกิจกรรมหลากหลาย หลากหลายชนิดเลยนะคะ หลากหลายแบบเลยบนเวทีนะคะ เขาก็จัดกันแบบ โอ้โหนะคะ เด็กๆน่าจะแบบตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูงานกันต่อเลยค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ดูกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของเด็กๆนะคะ แล้วก็มากินขนมเค้กกันด้วยค่ะทุกคน ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่มาออกบูธในวันนี้แล้วก็ได้ทานทั้งข้าวไข่เจียวแล้วก็ขนมเค้กน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ ก็กินท่ามกลางบรรยากาศดีอีกแล้วนะคะ ท่ามกลางทะเลนะคะชายหาดป่าตองนั่นเองนะคะทุกคนเอาบรรยากาศดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นงานวันเด็กที่จัดที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปีนี้นะคะ และหน่วยงานหลักที่ดูแลในงานนี้ก็คือเทศบาลเมืองป่าตองนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะทุกคน และภายในงานก็ยังมีร้านตัดผมนะคะที่มาออกงานกับเขานะคะ มีโรงแรมเยอะมากๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมจัดบูธที่นี่นะคะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักน่าเอ็นดูน่าปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะคะ ถือได้ว่าจัดงานออกมาดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับบรรยากาศน่ารักสดใสกิ้วก้าวของเด็กๆตอนนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ